ทางบ้าน
โอ้ย ทำได้ไหม
ได้
ใกล้ละใกล้ละ
ได้แล้วเหรอ
ใกล้ละใกล้ละ เป็นไงบ้างไข่ต้ม
สบายดี ให้เที่ยวของจริง
โอ้ย
แย่เลยก็
ขันแน่ต้มน่ะ
เนี่ย เฮ้ยหมานั้นได้
เดี๋ยว มา
เย้
เอามาไข่ต้ม แม่เจ้า
เดี๋ยวขอปาดหน้ากัน ไปต่อ
อุ้ย ต้มระวังนะ เนี่ยมันเป็นนี่ โดดข้ามไหม
ไปไงไปกันนะ
ฮะ
เหงื่อหยดเข้าตา
<laughs> ขาก็สั้นกันด้วยดิระวังเหยียบหลุมมันเป็นหลุมนะหลุมนะ
อ๋อมันเป็นเนินลงไป เย้เข้าพื้นที่แล้ว นี่ล้างขาไว้
มาแล้ว ตัดยาตรงเนี้ย
เย้เก่งมากเลยไข่ต้ม
โอ้ จมออกมาแล้ว นี่คืออะไร
เราคือผู้รอดชีวิต โอ้
โดนผูกเชือกเท้าก่อนไงต้ม
โอ้
โอ้ต้องอาบน้ำอาจารย์คุณหนู ไม่อาบน้ำอยู่ไม่ได้เนี่ย
คันยิบยิบนะคันยิบยิบนะ ต้องไปสา
ไม่ได้ลบหลู่นะคะ
อาบน้ำ ขอโทษนะคะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ตรงนี้มีพื้นที่นะคะ ทำให้เราได้เดิน ไป หาทางออก หาทางออกต่อ โอ้นี่ดีเขาตัดเพราะว่ามันเข้าเขาจะได้ขับรถเข้ามาได้ไง
เออ ต้องพูดอะไรเลยคะ
เทรลของจริง นอกจากเทรลทางป่าทางหญ้าแล้ว ยังเป็น เทรล เลยวะ
บ้านสวยงาม
นู่นมีรถผ่านจิ้วจิ้วตรงนั้น
ตรงไหน
นะ
อ๋อ
แล้วเขาอุ้ยนี่หมาตัวเล็กๆอยู่บนนั้นสองตัว
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
หมาตัวเล็กๆ
ทำทักทายหน่อยเนาะ
หมาตัวเล็กๆตัวมันเล็กมากเลย มาแล้วเอาไปไหนอะ ไปทางนี้ใช่ไหม GPS อะ
ใช่ใช่ใช่
ดูอีกทีนะ
อืม
เดี๋ยวให้เราเดินไปทางโน้นทางโน้นมีรถ ไปทางโน้นไหม
ไปทางนี้แหละ
ตอนนี้มีรถวิ่งจิ้วๆนะ